ครูบอลครับเกิดเรื่องแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ครูครับดูพี่คุณดิ
เฮ้ย ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ ไหนไหนมานั่งก่อนนั่งก่อนไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ ดนตรีไม่ได้มาซ้อมเนี่ยแล้วไปต่อยอะไรกับใครเนี่ยโอ้โห เขียวมาเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
คือเมื่อเช้าครับ
แบงค์เพิ่มนักดนตรีตรงนี้อีกคนนึงดีไหม
เราก็ว่าดีนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นนักร้องดีไหม
อืมได้นะนักร้องคู่ดูโอไง
เฮ้ยดูดิพังหมดเลยเนี่ย
เออพังหมดเลยใครทำวะ เละเลยเนี่ย เฮ้ยใครทำของเราพัง
แบงค์คุ้นๆมันเห็นว่าคุณเดินไปเตะป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยพร้อมคุณเหรอ โอ้โหพังหมดเลย
เอออย่าให้เจอนะ
เดี๋ยวเล่นแน่แล้วเราจะส่งงานไงเนี่ย โอ้โห เละ
ฮัลโหล my friend มาแล้ว
แกทำงานทั้งพังเหรอ
ไม่ได้เป็นคนแล้ว
ฮะ นุกุลเป็นคนทำแต่เธอไปต่อยพร้อมคุณเหรอ
ผมฟังไม่ถนัดหรือว่าพร้อมคุณทำครับ
ฉันบอกแล้วก็ไม่ฟัง ถ้าเป็นชนะแกเละ
อุ้ยแล้วเจ็บไหมคะเนี่ย
นิดหน่อยครับ
แล้วหนูได้ชกเขาคืนไหมลูก
ไม่ครับ
จากที่ได้เล่ามาเมื่อสักครู่เนี้ยครูว่านะพร้อมคุณน่ะได้ทำ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพร้อมคุณไม่ได้ทำ
หมายถึงว่าที่พร้อมคุณได้ทำน่ะคือธรรมะ
อ๋อ
ก็คือตอนที่เขาเนี่ยโดนเพื่อนทำร้ายใช่ไหมคะเขามีธรรมะไงรู้จักอดทนอดกลั้นใช่ไหมคะไม่ยอมทำเพื่อนกลับถึงแม้ว่าเพื่อนจะเข้าใจผิดก็เถอะใช่ไหมคะ
จริงครับพี่คุณอดทนมากเลยครับ พี่คุณนามสกุลขันติปะเนี่ย
เฮ้ยหลบไปหน่อยดิ
เราไปหน่อยสิ
ของคุณเราเข้าใจผิดเราขอโทษ
แล้วก็เข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกเจ็บตัวแต่ไม่เจ็บใจเราเพื่อนกัน
โอ้ยหล่อทั้งตัวทั้งใจเลยอ่ะ
อุ๊ยพี่ขันติสุดหล่อ
อย่าจะตีทำไมลูก
เจ้าพร้อมคุณ
โอ้ย